กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับเกม Theotown ใน อี พี ที่หกกันแล้วนะครับผมโทษทีเอ่อนี่ตอนนี้เกมอาจจะเสียงดังไปหน่อยเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนนะครับ โอเคตอนนี้คุณอาจจะเห็นแล้วว่าทำไมมันมีเขื่อน ใช่ครับผมได้ถ่ายคลิปไปรอบแรกแล้วแล้วคลิปมันอะ ไม่บันทึกลงเครื่องผมครับใช่ครับ ผมกดอัดแล้วทีนี้ผมอัดเสร็จแล้วใช่ไหมผมกดปิด ตัวอัดหน้าจอนะครับผม iPad แล้วที่มันมันไม่มันไม่บันทึกไปตัว รูปภาพของผมนะครับแอปรูปภาพของผม ใช่ครับมันไม่บันทึกไปเลยมันแบบ คือมันไม่บันทึกอะไม่รู้เป็นอะไรอะคือ มันไม่บันทึกลงนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำเขื่อนเสร็จแล้วทำทุกอย่างเสร็จแล้วด้วย โอ้แล้วผมก็ ตายแล้วทำยังไงเนี่ย วันนี้คงจะแบบอาจจะคลิปสั้นอีกแล้วนะครับขออภัยขออภัยจริงๆนะครับผม คือไม่รู้มันเป็นอะไรทำไมมันชอบมีปัญหาตลอดเวลาที่ผมจะทำคลิปอะ ทำไมมันชอบชอบมีปัญหานู่นปัญหานี่ ทั้งที่ผมแค่ชอบที่จะทำคลิปชอบเกมนี้เล่นเกมนี้ตัดคลิปลงเฉยๆทำไมมันไม่ให้ผมลงดีๆ ผมก็ไม่เข้าใจกับมันจริงๆนะครับผม เฮ้ยรอดูในอนาคตถ้าเผื่อผมมี เอ่อโน้ตบุ๊กหรือไม่ก็คอมนะครับผมผมก็จะ ลงคลิปให้ยาวกว่านี้ผมสัญญานะครับว่าคลิปมันต้องยาวกว่านี้และ จะพยายามให้มันไม่มีปัญหานะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ผมจะมาอธิบายว่าตอนนี้ผมจะทำเขื่อนไปแล้วนะครับผม ตรงนี้ผมจะทำเป็น interchange เล็กๆนะครับเป็นไฮเวย์มาแล้วจากตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลย interchange เข้ามาปุ๊บออกนอกเมืองนะครับผม แล้วก็เป็น interchange highway ตรงนี้เพื่อเข้ามายังเขื่อนของเรานะครับโดยใช้ไอ้เต้าตัวนี้นะครับผมนั่นคือ River Power Plant นะครับผมซึ่งเป็นตัวผลิตไฟฟ้าโดยใช้กระแสน้ำประมาณนี้ถ้าผมเข้าใจมันไม่ผิดนะ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนะครับผมที่คุณอาจจะเห็นแล้วนั่นก็คือในการเปลี่ยนภูมิอากาศนะครับผมถ้าสมมติว่าเรากด sunny เนี่ยมันก็จะ sunny ตลอดเวลานะครับผมมันจะไม่มีวันฝนตกอีกเลย แบบจะไม่มีวันฝนตกอีกเลยนะครับผมแต่ถ้าเรากด rainy เนี่ย มันจะตกแบบนี้ตลอดเวลานะครับผมแบบไม่มีวันหยุดนะจะตกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จะตกไปยาวๆเลยนะครับ จนกว่าคุณจะมากดเปลี่ยนให้มันกลับเป็น sunny นะครับผมแล้วก็ thunderstorm ก็คือพายุฝนนะครับที่มีสายฟ้าด้วยก็จะตกแบบนั้นอยู่ตลอดนะครับผมส่วน dynamic นี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือกลับมาเป็นภาวะปกตินั่นคือจะมีฝน แล้วก็ จะมีแสงแดดปกตินะครับผมไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่แบบว่าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งเขื่อนตรงนี้เนี่ย ผมได้เอาป้ายมาติดด้วยนะครับซึ่งป้ายตัวนี้ต้อง ซื้อแพ็คเสริมเท่านั้นนะไม่งั้นคุณจะต้องจ่าย คุณต้องต้องใช้เพชรจ่ายแทนที่จะใช้เงินจ่ายนะครับผม ตอนนี้ผมมีเงินสามสิบสองล้านนะครับผมเออผมมานั่งดูเมืองตัวเองจนเงินมันเพิ่มนะฮะเออก็ประมาณนี้นี่ ตรงนี้ผมได้ใส่ร้านค้าลงไปนะครับผมส่วนป้ายไมยาเนี่ยชื่อเมืองเราเนี่ยยังไม่มีชื่อนะครับผมยังไม่มีชื่อที่ใส่กับเขื่อนนี้ ซึ่งเขื่อนในเมืองนั้นๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องชื่อเมืองนั้นก็ได้นะครับผมนำหน้าเขื่อน ผมจะดูว่าจะเปลี่ยนชื่อดีไหมเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีไหม นะฮะเนื่องจากมีคนมาคอมเมนต์ในช่องผมอยู่นะครับผมว่าผมอาจจะคิดว่าอาจจะเอาคนที่ดูนี่แหละมาตั้งชื่อนะครับชื่อคนดูนี่แหละโอเค สิ่งที่ผมได้สร้างไปก็ตรงนี้นะครับผมที่เป็นที่จุดเก็บเงินนะครับจุดจ่ายเงินเก็บเงิน ทางด่วนอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่ง อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมจะทำตรงมาตรงนี้แล้วก็ทำเป็น interchange เข้ามาเป็นสนามบินของเราแล้วก็เป็นเมืองใหม่ของเราตรงนี้เลยนะครับ อย่างที่เราพูดไปนั่นเองนะครับผม ส่วนเอ่อเมืองใหม่ตรงนี้นะครับเมืองใหม่ตรงนี้ตรงวิล Willis Tower เนี่ยผมจะไม่ทำสะพานเชื่อมไปยังเมืองใหม่นะเพราะว่าผมจะใช้วิธีอ้อมโลกแทนนะคือต้องมาขึ้น ขึ้นให้เอ่อทางด่วนข้างบนนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันถ้ามันสร้างสะพานมันจะดูไม่สวยนะครับผม ก็ตรงนี้ผมได้ถมป่าลงไปนะครับผมซึ่งมันอาจจะดูไม่สวย เออมันไม่สวยจริงนั่นแหละครับผม ก็ อี พี นี้ก็ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมาย นะครับอืม ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรด้วยซ้ำนะครับผมแค่รู้สึกว่าโอ้ตายแล้ว อุตส่าห์นั่งพูดตั้งนานนั่งทำอะไรตั้งนาน แต่สุดท้ายไอ้นี่มันก็ คลิปมันก็เวนแต่ไหลมากนะครับผมตอนนี้ประชากรของเรามีตั้งแสนคนแล้วนะครับผม เงินที่ผมมีสามสิบสองล้านเนี่ยนะฮะ สามารถสร้างสนามบินได้ง่ายๆเลยนะครับผม เพราะว่าในเกมเนี่ยสนามบินมันก็ใช้เงินเยอะแล้วใช่ไหมผมเคยเคยเล่นโหมดแบบโหมดแบบนี้แหละเออแต่ map อื่นนะไม่ใช่ map นี้ซึ่งมันก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะและต้องรอนานมากๆแต่สำหรับ ซีรีส์นี้ของเราน่าจะ easy easy สบายๆนะครับผมโอเคตอนนี้เราอัพเป็นวิวห้าสิบห้าแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมว่า ผมจะมาทำอะไรดีเนี่ยอืมขอนึกก่อนไม่รู้ผมจะทำอะไรดีเหมือนกันนะครับ อาจจะมาสร้าง interchange รอดีไหมเออ interchange highway รอดีไหมนะครับผม ผมไม่รู้ดิว่าผมจะทำได้ยังไงนะฮะ แต่ว่าโอเคผมจะทำเลยแล้วกัน นะครับผมตรงนี้เป็น interchange เข้ามา เป็น เอ่อ interchange highway อะไรจะพูดอะไรเนี่ยไม่ไม่มีอะไรหรอกครับไม่ไม่ได้จะพูดอะไรพิเศษโอเค ผมจะทำทางนี้นะ ตรงเข้ามายังสนามบินได้เลยนะครับผม โอเค อืมแล้วฝั่งนี้เนี่ยก็ ลงมาได้เลยนะครับ ปึ๊บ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  เออ อืม ทำเป็นทางกลับไปทางกลับแบบนี้ปึ๊บ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาอยากจะมา สมมุติถ้ามีรถออกมาจากเอ่อเอามามาจากนอกเมืองนะซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นนะเขาจะมาตรงนี้ทำยังไงดีก็ ก็อาจจะต้องทำแบบนี้นะครับ โอเค โอเค เป็นเชนแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปอีกนะครับผม เนื่องจากตรงนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับสนามบินเลยนะครับ แค่จะมาให้ดูเฉยๆว่าเออผมได้สร้างเขื่อนแล้วนะเนี่ย เขื่อนตรงนี้นะครับผม ซึ่งอยู่ติดกับเขตอุตสาหกรรมเลยนะครับผมก็ ก็มีรถมาขี่ก็มีผู้คนอยู่นะครับผม ถ้าคือในเกมนี้ถ้าใครเล่นแล้วจะรู้เออกลไกของมันนะครับผม ก็คือถ้าตรงไหนมีร้านค้าเนี่ย มันจะมี เอ็น พี ซี spawn ขึ้นมา คือ เอ็น พี ซี คือคนคนพวกนี้เออมันจะมีคนขึ้นมานะครับผม เออที่จริงบ้านก็มีนะครับ ร้านค้ามันก็มี แต่ร้านค้ารู้สึกว่าจะเยอะหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เออถ้าสร้างร้านค้าคนมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับผม ส่วนรถนี่ไม่เห็นเลยนะครับผม สังเกตว่าไอ้ร้านนี้มันอ่านว่าคาสิโนนะครับผม ใช่ไหมเออคาสิโน fun นะครับผม ไม่ใช่คาสิโนที่แบบเอาเอาดาบมาฟันนั่นหมายถึง fun ภาษาอังกฤษนะครับผม fun funny นะครับผม แปลว่าสนุกนะครับผม เออซึ่งในชีวิตจริงก็อาจจะไม่สนุกอย่างนั้นนะครับผมสำหรับคาสิโนนะ <laughs> ก็อาจจะเป็นเฉพาะเมืองนะครับผม <laughs> เมืองที่เขาสนับสนุนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ พวกลาสเวกัส พวกมาเก๊าอะไรพวกนี้นะครับผมก็เป็นเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยเอ่ออุตสาหกรรมการเล่นคาสิโนอะไรพวกนี้นะฮะเออก็เป็นเรื่องของเขา <laughs> อะไรเนี่ย ซึ่งเมื่อกี้ผมลองกดดูแล้วเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับผมเออแปลกใจมากทำไมมันไม่ขึ้นว่าร้านค้าปกติมันมีว่า you have chance to learn ได้มีโอกาสได้ร้อย diamond เหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่เก่งอังกฤษเลยนะผมบอกเลย ผมไม่เก่งอังกฤษเลยนะครับผม มีโอกาสชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจเลย คือเรามีโอกาสได้เพชรเหรอ เออ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับผม โอเค ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกแล้วก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆ ขออภัยจริงๆนะครับผม ขออภัยจริงๆนะฮะ คือมันไม่ได้ยาวอย่างที่ทุกคนหวังนะครับ ขออภัยด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะคงมีเพียงเท่านี้นะครับผม และไว้เจอกันใน อี พี เจ็ด นะครับ หวังว่าจะกลับมาทำเหมือนเดิมได้ โดยที่คลิปมันถูกบันทึกไปอย่างโดยดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม